โอเคครับครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมครับผมชื่ออะไรครับผมชื่อพีนะครับโอเคเออมาอยู่กับผมกันอีกแล้วมาอยู่กับเอาชีวิตรอดนะครับที่ผมพูดเร็วนั้น เออผมได้ไปจากการเล่นมาแล้ว ผมก็ได้นู่นมาแล้วครับเพชร ลงเหมืองพบเพชรครับอืม สุดยอดไปเลยถึงก็ไปลงลงไปเอาดินชาร์จนะครับ ชาร์จทีเดียวเลเวลผมหมดเลย ครับรอยลูกมันหลุด ผมก็ได้สร้างบ้านอีกหนึ่งหลังขึ้นเพิ่มมานะ รอยแมปเปิดกระตุกนะ นี่ครับผมได้ไปลงเหมืองตรงนี้ครับ เหมืองตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกดด้วย นี่ครับมีเพชรนะ เพชรโคตรจะเยอะครับแต่ขุดงานยังไม่หมดนะ ที่ผมดูแล้วก็น่าจะเยอะนะนี่ครับ ได้ไปทำอันนี้มาแล้วครับ โต๊ะเดินชาร์จ โต๊ะเดินชาร์จนี่ครับเอาทำอะไรอ่ะครับ ผมมาบวกได้เนอะครับ อ่าผมมาบวกได้โชคลาภโชคลาภอะไรไม่รู้ครับ ก็ได้ทำกำแพงเอาไว้ไว้แล้วนะครับ เพื่อสมพอซอมบี้เข้ามาครับเนื้อมันก็จะโผล่ไว้ในนี้ ที่ฟาร์มเนื้อเลยครับอืมพูดง่ายๆ แต่นานๆทีมันมาฟาร์มนะ นะครับค้างครับกระตุกนิดหน่อยโอเค นี่ครับเหตุผลที่ไปลงเหมืองมาครับ ดูของครับ นี่ โชคลาภครับ โชคลาภอะไรไม่รู้ครับ ที่รู้ๆว่ามันคือโชคลาภครับ เดี๋ยว กดกินไก่แป๊บครับ ยำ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  อร่อยครับอร่อยอร่อย ใครถามไม่อร่อยปุ๊บก็เหลือห้าก้อนครับตอนนี้ ข้อเนี้ยครับได้โชคลาภถึงก็ไปขุดได้นี้มาครับได้ทานมาลุงเหมืองนะครับผมไม่ได้โกงนะครับ เชื่อผมได้ เดี๋ยวไปปรับนี้ก่อน รู้สึกว่าจะเล่นยากนิดหนึ่ง ปรับตรงนี้ด้วย ถึงก็กดตรงนี้ มาตรงนี้ เปลี่ยนเป็นคอม โอเค กระตุกนิดหน่อยนะ ก็ขอไปกันด้วย ก็ได้ทำฟาร์มข้าวกากๆไว้แล้วนะครับ นี่ก็ปีที่สี่กันแล้ว เนี่ยทำบ่อน้ำฟินที่เอาไว้ด้วยครับ หายกันไปนาน ถามทำไมสวนสัตว์ไม่เล่น ขี้ขะขี้เกียจจะเล่นนะแต่ก็เล่นอยู่เลยนะ ไม่ได้ทำฟาร์มอะไรบ่อยเลย เดี๋ยวเข้าประตูได้ดีกว่า นี่ครับ ก็ได้ทำฟาร์มเข้านิดหนึ่ง เอาไม่ได้ซีดมา เดี๋ยวไม่แน่ พัดหน้าผมจะพาลุงเมืองนะ ก็ได้สร้างบ้านหลังนี้ไว้แล้ว ไปขุดหินตรงบันไดตรงนั้นมา แล้วก็มาเอามาทำนะ นี่ ได้เผาอะไร ก็ part นี้ก็มาบอกสาเหตุนะ ที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะ เอากดปุ่มออกมาจากนี้ นี่ครับอืมของยังอยู่เพียบนะครับ ก็นะ ก็นี่ครับโชคลาภ ขุดปุ๊บได้ของแบบนี้มาครับดินครับ เดี๋ยวผมลองปาไปขุดดูครับ ได้หินมาอย่างโคตรเฟี้ยวครับ ประตูนี้มันยุ่งยากจริง เปิดแบบนี้กัน โอเค ปิดแบบนี้ นี่ครับ ทำบันไดแบบนี้ ก็อัตโนมัตินะครับ เออมาทำแล้วบันไดเอามาขุดให้ดูครับ นี่ครับ ใช้ที่ขุดนี้นะครับโชคลาภนะขุดเร็วครับ ก็จะได้หินบล็อกมาประมาณนี้ครับ น่ะได้สองก้อน แล้วก็เกิดมาขุดดินครับ มาลงดู ดินก็จะเป็นบล็อกเนี้ยนะครับ นั่นถ้าคุณสังเกตดู ดินก็จะเป็นบล็อกเนี้ย โชคลาภนะผมว่า โอเค ก็ part นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมสิบ sub เล่น map ไปคุกที่นี้เป็นจุด นะครับนะ เจอ ก็เปิดไม่อยากบอกอย่างเดียวตอนนี้ก็จบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวขอไปทำเมนู เพิ่มก่อน ผมขอไปทำเมนูเพิ่มมา เออทำรั้วบ้านแล้วก็ทำบ้านอีกหนึ่งหลัง บ้านนึงก็เป็นหลังเก็บของอีกก็อีกหลังนึง จะเป็นบ้านเกี่ยวกับสัตว์นะครับ อืม ต่อไปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ขอบคุณครับที่ตามรับชม บายอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ